สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผม วงยาแก้ปวดดีเจจระเข้รักผมก็กดไลค์เกลียดผมก็กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ของ เอส ซี นั้น มีค่า สำหรับผมเสมอ ดูป่าดีเจจระเข้นะคะ ที่สบายใจนะ คำว่าเพื่อนนั้น มันไม่ได้เขียนกระดาษ คำว่าเพื่อนนั้น มันไม่มีอาสอ ใน ใจเรานะฮะ เพื่อแท้นั้น ไม่ว่าเราจะผิดหวังส่งหวังเราจะสุขจะทุกข์จะเจอเหตุการณ์อะไรจะเจอมรสุมอะไร เขาก็จะอยู่กับเรา แต่คำว่าเพื่อกินนั้น มันจะเข้ามาในชีวิตเรา เมื่อตอนที่เรามี เงินมีทอง มีฐานะที่มากคน เขาก็จะเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าสักวันหนึ่ง เราหมดเนื้อหมดตัว เขาก็จะเดินออกจากชีวิตเรา คำว่าเพื่อนนั้นเป็นคำที่สั้นแต่มีความหมาย คำว่าเพื่อนนั้น ใครๆก็ใครใครๆก็มีเพื่อนแต่เพื่อแท้ง มันมีน้อยแต่เพื่อกินมันมีมาก เราจะไปคบใครสักคน เราจะไปดูแลใครสักคน เราก็ต้องให้ถ้า ความจริงใจและ ความจริงจังกับเขาไม่ใช่ว่าไปคบเขาแค่ หวังที่จะ เอาผลประโยชน์จากเขา ไม่ใช่หวังแค่ ไปเกาะเขาตอนที่เขามีชื่อเสียงไม่ใช่ว่าไปเกาะเขาตอนที่เขามีเงินมีทองคำว่าเพื่อนนั้น มาเป็นคำที่สั้นแต่มีความหมาย เพื่อตายหายากเพื่อกินหาง่าย คำสุภาษิตเขาบอกว่า หน้าปาก เส้เส้ผม บางภูเขา หน้าปาก ย่อมต้องพกกระบี่ กระบี่นั้นหมายถึงคำคมของมนุษย์ นะฮะ ลิ้นมันไม่มีกระดูก มาสามารถที่จะฆ่าคนได้ ลิ้นของคนนั้น มาโคกันกับ กว่าดาบสมุไร มา มีพิษเยอะกว่า คาว่ารออักยาขยาหรือว่ายำเบื่อ ลิ้นของคนนั้น มันไม่มีกระดูกคำพูดของคนนั้น มา เราจากใจความได้ไหมได้แต่เราไปสาผ่าคำพูดได้ไหมไม่ได้เราจากคำพูดได้ไหมไม่ได้เพราะว่าคำพูดของคนกับลิ้นของคนนั้น ถ้าเราพูดดี มันก็จะเป็นสีกับปาก ถ้าเราพูดไม่ดี มันก็จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน พูดดีก็จะมีเงิน ปากของคนนั้นลิ้นของคนนั้น ใจของคนนั้น ความคิดของคนนั้นถ้าเราคิดดีทางดีมันก็ดูดีถ้าเราพูดดีหากแม้เราหน้าตาเราไม่ดี ถ้าเราพูดเพราะๆถ้าเราพูดดีๆมันก็จะเป็นเสน่ห์ ผู้ชายก็เหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนกัน ถ้า คุณหน้าตาไม่หล่อ ทำให้คุณจะแต่ตัวหล่อขนาดไหนคุณจะแต่ตัวสวยขนาดไหนคุณจะใส่เสื้อผ้าหรูๆขนาดไหนถ้าคุณไม่เพราะ คุณพูดไม่เพราะ มันไม่มีใครจะมาสนใจคุณแต่ หากแม้คุณเป็นแค่จิ๊กโก๋ข้างถนน คุณเป็นแค่ไอ้บ้านนอกเหยียบผมถ้าคุณพูดเพราะ มีเอกลักษณ์ มีหาเสียง รู้จักสัมมาคารวะ รู้จักที่ต่ำที่สูง คุณก็จะมีเสน่ห์ การมีเสน่ห์ของคนนั้น เช่น ผู้ชายบางคนอาจจะเล่นกีตาร์เป็น ก็เป็นเสน่ห์ของเขาผู้ชายบางคนอาจจะร้องเพลงเป็นก็เป็นเสน่ห์ของเขาผู้ชายบางคนอาจจะเล่นตลกเป็น นะฮะ ทุกคนก็ต้องหาจุดเด่นของตัวเอง ทุกคนก็ต้องหา ตัวตนของตัวเองไม่ใช่ว่า มัวแต่อยู่ไปวันๆแรกก็เล่นโทรศัพท์ไปวันๆนะฮะคนเราต้องหาจุดเด่นของตัวเองต้องหา นะฮะ ความสามารถของตัวเองต้องค้นให้เจอ นะฮะอย่ามัวแต่ ไปเกาะคนนั้นกินคนนู้นกินเพื่อแท้นั้น มัน เขียนสั้นๆหรือ มันเป็นคำตอบที่สั้นๆหรือมันเป็นคำพูดที่สั้นๆแต่มันก็มีความหมาย นะครับ ผมอยากบอกกับ เอส ซี ทุกคนว่าฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ฝาก ช่อง YouTube ของผมด้วย ที่ไทย คุณต้าอรุณนะฮะ แล้วก็น้องๆคนไหนที่ สามารถสมัครเป็นยูทูบเบอร์หรือเน็ตไอดอลหรือว่าจะเป็นเจ้าของเพจชื่อดัง คุณต้องทำจากชื่อจริงของคุณนะคุณอย่าไปทำเป็นชื่อเล่นถ้าคุณทำเป็นชื่อเล่น ถ้าถึงเวลารับสตางค์ คุณจะรับสตางค์ไม่ได้ นะ อย่างผมเนี่ยใน YouTube ผมมีคนติดตามผมเยอะ พอจะรับสตางค์จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ชื่อที่ตรงกับบัตรประชาชน มันก็ รับเงินไม่ได้อันนี้เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมมา บอกกับ เอส ซี บอกกับคนที่จะทำเพจจะทำ YouTube นะฮะอย่าไปทำเป็นเล่นๆถ้าเราจะทำอะไรก็ทำแบบจริงๆจังๆ คุณจะทำ YouTube คุณจะทำเพจ คุณก็ทำไปเรื่อยๆ ตอนแรกอ่ะ คนทุกคนที่เขาทำเนี่ยก็ไม่มีใครรู้จักเขาหรอกเราก็ทำไปเรื่อยๆสักวัน ก็ต้องมีคนรู้จักเราตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจตราบใดที่คุณยังไม่ท้อแท้ คุณยังมีเป้าหมายที่จะทำคุณก็ทำต่อไปหากแม้คนอื่นเขาจะมาดูถูกคุณยังไงเขาจะมาด่าคุณยังไงเขาจะมาว่าคุณยังไงคุณก็ไม่ต้องไปสนทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดคิดว่า พี่เป็นครู นะฮะ แล้วก็ เอาความรู้เป็นประสบการณ์นะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็คือ คุณจะทำอะไรก็ลงมือทำอย่ามัวแต่รอ คนเราอ่ะพูดอยู่ๆก็ตายก็มี นอนแล้วก็ตายก็มี อย่าไปรอถึงอนาคต ลงมือทำปฏิบัติ อย่ามัวแต่เรียนทฤษฎีแต่พวกคุณไม่ปฏิบัติ มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ และก็บางคนเรียนเกษตรเรียนแต่ทฤษฎี แต่ไม่ได้เรียนปฏิบัติก็ปลูกข้าวไม่เป็นไถนาไม่เป็นบางคนเรียนบัญชี ก็เรียนแต่ในห้อง บางคนเรียนกาย ก็เรียนแต่ในห้องแต่พวกคุณไม่ปฏิบัติถ้าคุณเจอคนที่เรียนกายอ่ะถ้าคุณไปเจอฝรั่งจริงๆคุณจะพูดได้เหรอคุณอยู่ในห้องคุณอาจจะเขียนได้เพราะคุณเรียนทฤษฎีไม่ได้เรียนปฏิบัติการปฏิบัติกับทฤษฎีนั้นมันแตกต่างกันอย่าคุณจะลงมือทำยูทูบเบอร์คุณจะลงมือทำเพจก็ทำต่อไปแต่คุณต้องกรอกชื่อของชื่อจริงๆที่เป็นของบัตรประชาชนของคุณนะแล้วก็เพราะว่าเจ้าของ YouTube เขาจะติดตามคุณง่ายแต่ถ้าคุณใช้ชื่อปลอมของคุณทำให้คุณดังสักวันมันก็คุณจะไปเปิดช่องรับเงินถ้าชื่อ YouTube ของคุณกับชื่อเพจของคุณถ้าไม่ตรงกับชื่อจริงของคุณที่อยู่ในบัตรประชาชนคุณก็จะไม่ได้รับเงินอย่างผมนะฮะอย่างผมนะใน YouTube ของผมเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับชื่อจริงของผมผมก็ไม่ได้รับเงินนะฮะแต่ทุกวันนี้ผมก็ไปรีวิวที่นั่นที่นู่นชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไหมมันก็เปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงยังไงครับก็เมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักผมผมทำมาเกือบจะถึงสามเดือนก็มีคนมารู้จักผมแต่ผมขอยกความดีความชอบนี้ให้กับ เอส ซี และก็พ่อแม่ผมนะฮะผมขอบคุณคำว่าเพื่อนมันเป็นความหมายที่สร้างแต่มันเป็นความหมายที่เป็นคำพูดที่มีความหมายผมรักทุกคนผมรัก เอส ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ผมฝากช่อง YouTube ของผมไทยคุณต้าอรุณนะฮะฝากด้วยนะครับผมไม่ต้องการเยอะผมต้องการสักผู้ติดตามสัก สองพัน คนพอผมคิดว่า เอส ซี ไทยผมได้ผมเชื่อมั่นเลย เอส ซี เนี่ยว่า เอส ซี ไทยผมได้ผมต้องการนะฮะให้ไทยให้ผมหน่อยผมต้องการแค่ สองพัน คนนะฮะถ้า เอส ซี ไทยผมได้จะให้ผมเนี่ยตอบแทนยังไงเดี๋ยวผมจะตอบแทนให้นะฮะแต่ตอนนี้ผมฝากช่อง YouTube ผมก็แล้วกันนะฮะเป็นช่องไทยคุณตั้งอารมณ์นะฮะผมแล้วก็ผมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าผมจะผิดหวังทรงหวังแม้ว่าผมจะเจอเหตุการณ์ผมจะเจอมรสุมขนาดไหนผมขอบคุณ เอส ซี ขอบคุณคนที่มากดไลค์กดแชร์ก็ดีหรือคนที่มาติดตามก็ดีแล้วก็สุดท้ายสุดก็คือขอบคุณพ่อแม่ผมที่ให้กำลังใจผมเสมอมาและขอบคุณ เอส ซี ถ้าไม่มี เอส ซี กับพ่อแม่ผมผมไม่ได้มาถึงจุดนี้รักผมก็กดไลค์เกลียดผมก็กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe ของ เอส ซี นั้นมีค่าสำหรับผมเสมอดูปากดีเจจระเข้นะคะมาจะแคร์ขนาดไหนก็ต้องแพ้คำว่าลาลาก่อน